สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราอยู่กันในหน่วยสัตว์น่ารัก ในเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่บ้านของเด็กๆเลี้ยงสัตว์กันไหมคะ บ้านของใครเลี้ยงปลาบ้าง หมู วัว สุนัข แมว หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์อื่นๆมีบ้างไหมคะ สำหรับที่บ้านของคุณครูก็เลี้ยงสุนัขเหมือนกันค่ะ สัตว์เลี้ยงคืออะไรเด็กๆพอจะทราบไหมคะ สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่ถูกควบคุมโดยคนเรานั่นเองค่ะ จะถูกดูแลทั้งในเรื่องของอาหาร ความปลอดภัย การเจริญเติบโตด้านต่างๆ จะมีเราเป็นผู้ดูแลนะคะ สำหรับสัตว์เลี้ยงเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทง่ายๆ คือ สัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ดูเล่น สัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ใช้งาน และสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อเอามาเป็นอาหาร โดยในวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงของแต่ละประเภทให้เด็กๆได้รู้จักมากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงประเภทที่หนึ่งคือ สัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน เช่น นก ปลา สุนัข และแมวค่ะ และสำหรับสัตว์เลี้ยงประเภทที่สอง คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้แรงงานค่ะ เช่น ช้าง ม้า สำหรับช้างและม้าสามารถเลี้ยงเพื่อใช้เป็นพาหนะเดินทางไปที่ต่างๆได้นะคะ ส่วนวัว ควาย ก็สามารถเลี้ยงไว้เพื่อใช้ไถนาลากเกวียนได้เช่นกันค่ะ และสำหรับสัตว์เลี้ยงประเภทที่สาม คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้เป็นอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อที่เราจะเก็บไข่ เช่น เลี้ยงเป็ดเพื่อที่จะเก็บไข่เป็ด เลี้ยงไก่เพื่อที่จะเก็บไข่ไก่ หรือจะเลี้ยงสัตว์เพื่อที่เราจะเอานมของสัตว์เหล่านั้นค่ะ เลี้ยงวัวเพื่อที่จะเก็บนมวัว เลี้ยงแพะเพื่อที่จะเก็บนมแพะ และสุดท้ายคือ สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเอาเนื้อค่ะ เช่น เลี้ยงวัว หมู ไก่ และปลาค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงค่ะ สำหรับที่บ้านของใครมีสัตว์เลี้ยง หรือหนูชอบสัตว์เลี้ยงตัวไหน สามารถส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ